ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คลื่นหลอน สเตชันวันนี้จะพาคุณไปฟังเรื่องเล่า ที่จะพาคุณดำลงความมืดมิด ในสถานที่เร้นลับที่ชื่อว่า ห้อง 404 เข้าเรื่องกันเลยนะครับ แทน วิศวกรหนุ่มวัย 30 ปี เขามาอบรมที่กรุงเทพ2 คืน และเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง เทวดา แทนเดินทางมาจากต่างจังหวัด มาถึงโรงแรมกลางกรุงเทพตอนค่ำ ฝนตกถนนเปียก เขาแค่ต้องการที่พักสักคืน แต่พนักงานกลับบอกว่า ขอโทษครับ ห้องเต็มหมดแล้วครับ เหลือแค่ห้อง 404 แทนไม่คิดมาก ตอบตกลงทันที มานพพนักงานกะดึก เดินเข้ามากระซิบเบาๆว่า พี่ ห้องนี้ไม่มีให้ใครพักมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ผู้จัดการก็แทรกขึ้นมาว่า ห้องเพิ่งรีโนเวท ไม่มีอะไรต้องกลัว แทนยิ้มแล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้น 4 เขาไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลคืนแรกของการเข้าพัก ตอนดึก แทนกำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงน้ำหยดจากในห้องน้ำแชะ เขาเปิดไฟ ไม่มีอะไรผิดปกติ พอกลับมานอน เสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ก็ดังขึ้นจากห้องข้างๆ ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีคนอยู่ เวลาตอนนั้น ตรง 4:04 นหน้าจอโทรศัพท์ค้าง แล้วดับไปเองเฉยๆ เช้าวันต่อมา แทนลองถามพนักงานว่า ห้อง 404 เคยมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า ทุกคนเงียบ ไม่กล้าตอบ มานพเดินมาหาเขาแอบๆว่า เคยมีผู้หญิงเสียชีวิตในห้องนั้นเมื่อ 7 ปีก่อนนะครับ แต่ร่างไม่เคยถูกเจอเลย ในคืนที่สองแทนฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาว ก้มหน้าร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียง พอเธอเงยหน้าขึ้น เธอไม่มีตา มีแต่รูดำสนิท แทนสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง และเขาได้ยินเสียง พี่ เปิดประตูหน่อย หนาวมาก เสียงดังมาจากห้องน้ำ เขาเดินไปหน้าประตูห้องน้ำ มือกำลูกบิดแน่น เวลาในมือถือคือ 4:04 นอีกครั้ง เขาค่อยๆหมุนเปิดประตู เช้าวันต่อมา แทนหายไป พนักงานขึ้นมาเช็คห้องในตอนเช้า แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง กระเป๋าเสื้อผ้ามือถือทุกอย่างยังอยู่ครบ กล้องมือถือของแทนบันทึกคลิปไว้หนึ่งไฟล์ ในวิดีโอเห็นแทนกำลังเดินไปที่ห้องน้ำและประตูเปิดออกเอง ในเงามืด มีผู้หญิงยืนอยู่ เงยหน้าขึ้น ช้าๆ แล้วยิ้ม
ถ้าชอบ ฝากกดติดตาม ช่องคลื่นหลอนสเตชันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ไว้ฟังก่อนนอน